วันนี้มันมีตำนานเกี่ยวกับคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผู้ติดตามเขามีอยู่แค่35คนนะครับ จึงให้เขาคิดเลือกฆ่าตัวตายนะครับ เขาเลยตัดสินใจฆ่าตัวตายนะครับ เนื่องจากว่าผู้ติดตามเขามีน้อยเกินไป เราก็จะมาทำบุญให้เขากันนะครับ ไม่ใช่สิ มาอยู่ในบ้านของเขา เพื่อที่จะมาเก็บถุงเงินที่เหลือไว้ ซึ่งไม่รู้ว่า วันนี้เราจะเจอเขาหรือเปล่า บ้านนี้มันต้องมีเขาอยู่แน่นอนแหละ นั่นไง เสียงมาแล้ว เสียงเป็นแค่ มันมาแล้ว โอ้โห วิญญาณเขาพูดว่ากดติดตามให้หน่อย เสียงเข้ามาแปลว่าเขาจะอยู่ชั้นนี้ เขาไม่อยู่ชั้นนี้แล้วฮะ สบายใจได้ เก็บถุงเงินมาแป๊บ ผมจะกดติดตามให้คุณนะครับ อย่าทำร้ายผมนะครับ เดี๋ยวผมจะกดติดตามให้คุณเอง โอ้โห ตรงนี้มันอยู่ใกล้บันไดด้วยนะ เก็บอายมา เขาขึ้นมาแล้ว เขามาแล้ว นี่ไงครับ เสียงเขาขึ้นว่ากดติดตามให้หน่อยเนี่ย นั่นแหละครับ อย่าลืมไปกดติดตามให้เขาด้วยนะครับ คุณจะเข้าถึงจะไม่อาฆาตแค้น เข้าใจนะครับ
ติดตามให้หน่อย
เขามาแล้ว ชิบหายแล้ว
ติดตามให้หน่อย ติดตามให้หน่อย
เราต้องซ่อนก่อนนะครับ ระหว่างที่ซ่อนก็ โอ้โห ใครมันมายัดอยู่ในส้วมไว้วะเนี่ย
ให้หน่อย
เขาอยู่ในชั้นนี้อยู่
ตามให้หน่อย
นี่ครับ เขาร้องไม่หยุดเลย กดติดตามให้หน่อย
กดติดตามให้หน่อย
โอ้โห เขาอยู่ชั้น2นี่หว่า โอเค เขาไม่ขึ้นมาชั้นนี้ละ ก็ดีอยู่ อ่ะฮะ เจอถุงยาละ เขาอยู่ไหนวะตอนนี้
ติดตามให้หน่อย
เขาจะลงไป โอเค ทางสะดวก เราอยู่ชั้นข้างบนครับ ยิ่งเขาลงไปเรายิ่งดีครับ โอ้โห แล้วมาขั้นบันไดอยู่ตรงนั้นซะด้วย เขาอยู่ตรงไหนวะ ชั้นใต้ดิน
ให้หน่อย
เก็บอายมาก่อน วันนี้เขายังร้องครวญครางอยู่เลยครับว่ากดติดตามให้หน่อย
ติดตามให้หน่อย
เขามาแล้วชิบหายแล้ว
ติดตามให้หน่อย ติดตามให้หน่อย
เก็บสิครับรออะไร
ติดตามให้หน่อย ติดตามให้หน่อย
จะกดให้อยู่หรอกนะ
ติดตามให้หน่อย
เกินได้โปรดลงไป
ติดตามให้หน่อย ติดตามให้หน่อย
ผมยังไม่มีเลื่อยแฮะ
หน่อย
โอเค
ติดตามให้หน่อย
ถ้าเสียงเขาหายไปแล้วแปลว่าเขาลงไปแล้วนะครับ
ติดตามให้หน่อย ติดตามให้หน่อย
โอเคเขาลงไปชั้นใต้ดินแล้ว ทางสะดวกฮะ GG easy ฮ่าฮ่า ฟ้าจะมาผ่าอะไรตอนนี้วะ อย่าขึ้นมานะครับผมขอร้อง
ติดตามให้หน่อย
โอ้โห
ติดตามให้หน่อย
เขาอยู่ใกล้
ติดตามให้หน่อย
สิ่งของสั่นสะเทือน ไม่ต้องห่วงครับเขาเปิดประตูไม่ได้ แล้วก็จะมาฟังเพลงกันนะครับทุกคน
ติดตามให้หน่อย ติดตามให้หน่อย
เปิดเพลงไล่มันก่อน
ติดตามให้หน่อย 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 ติดตามให้หน่อย
ฟังเพลงไม่สนุกเลยเว้ย
ติดตามให้หน่อย
ลงไปสักทีดิ
ติดตามให้หน่อย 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 ติดตามให้หน่อย
ลงไปสักทีดิ
ติดตามให้หน่อย
นี่มันห้องส้วม
ติดตามให้หน่อย
ลงไป
ติดตามให้หน่อย ติดตามให้หน่อย
ถ้านายไม่ลงไปเราก็จะไม่กดให้นะ
ติดตามให้หน่อย
เขาอยู่ใกล้แถวนี้หรือเปล่าวะ
ติดตามให้หน่อย
อ่ะ เดี๋ยวรอมันนะมัน เอา เขาลงไปแล้วนี่วะโอเค เสียงตดปูดป้าดปูดป้าดเลยทีเดียว บันไดนี่ว่าตรงนั้น นี่ไงฮะห้องที่เราเคยมา เราจะไปห้องนี้กันนะครับ ห้องเดิมเลยนี่หว่า ห้องนี้แล้วกัน อ่ะฮะ easy ดูโฆษณายาวๆเลย โอเคฮะ ดูเหมือนว่า ชั้นที่เราจะต้องลงไปนั่นก็คือ ชั้นใต้ดินนะครับ ตอนนี้เขากำลังลงไป หวังว่าจะไม่ใช่ชั้นใต้ดินนะ
ตามให้หน่อย
ไหนวะ
ติดตามให้หน่อย
โอเคเขามีอยู่ชั้นนี้แล้ว เหลือแค่ชั้นสุดท้ายแล้วครับ ก็คือชั้นใต้ดิน จริงๆแล้ว อ้าวเขามาหลอกผมจนได้ ไม่นะ สุดท้ายแล้ว อย่ามาขัดสิวะ ร้อนๆนี่เลย สุดท้ายแล้วเขาก็ได้ตายลงไปที่เขาไปเยือนบ้านของ คุณธนเทพสุธาวา แค่นี้แหละฮะ ทุกคนคงได้เห็นหน้าผีกระสือตัวนั้นอย่างชัดเจนแล้ว บายฮะ